วันนี้นะครับมีเรื่องใหญ่นะครับ Bitcoin อี ที เอฟ Flow ทะลุ หนึ่ง ล้าน Bitcoin เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึง GameStop กำลังจะมาหรือเปล่านะครับหรือว่ากลุ่มมีมกำลังจะมาหลังจากนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าถือว่าเป็น sector ที่ ค่อนข้างพัมอย่างรุนแรงนะในช่วงเดือนที่ผ่านมา ก็หวังว่าวันนี้ข้อมูลต่างๆที่ได้นำมาเพื่อนๆน่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์ได้ไอเดียกันนะครับอย่างเช่นเคยนะก่อนที่ไปดูกันฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูไลฟ์ก่อนหน้านี้มีเหรียญ altcoin ที่อัปเดตกันค่อนข้างเยอะอย่าลืมเข้าไปดูกันได้นะครับโอเคกดไลค์กันแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ อี ที เอฟ กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ถือว่า อี ที เอฟ Bitcoin นะครับเป็น อี ที เอฟ ที่ผลตอบแทนดีที่สุดตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับนะถ้าเราดูนะ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆเยอะมากๆนะครับถ้าเราเปรียบเทียบกับ อี ที เอฟ ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับนะหรือว่าทาง เอ่อ NASDAQ หนึ่งร้อย Index นะครับจากทาง Invesco ก็ถือว่าถ้าเราดูผลตอบแทนตามที่เห็นเลยนะครับนะก็ไม่ได้แปลกใจอะไรเพื่อนๆเพราะว่าผลตอบแทนเนี่ยมันต่างกันแบบ สี่ห้า เท่าเลยในณขณะนี้นะครับที่จะส่งผลให้เม็ดเงินต่างๆนะฮะหลั่งไหลเข้ามายัง Bitcoin อี ที เอฟ โอเคแหละอาจที่ยังไม่ได้หลั่งไหลเข้ามาแบบเยอะ แบบเหมือน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อะไรขนาดนั้นนะนะแต่แค่บางส่วนก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราดู เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Asset นะฮะ ปาเข้าไป ห้าแสนล้านเพื่อนๆ ถ้าเราดู Bitcoin ฮะเพียงแค่แบบไม่กี่หมื่นล้านเองนะครับถือว่าแตกต่างกันค่อนข้างเยอะแต่ผมคิดว่า สุดท้ายแล้วนะครับนะก็จะมีบางส่วนนั่นแหละที่ allocate มายัง Bitcoin อี ที เอฟ นะครับแล้วก็ถ้าเราดูในณขณะนี้เราถึง milestone ที่สำคัญแล้วเพื่อนๆทะลุ หนึ่ง ล้าน Bitcoin ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะสำหรับการถือ Bitcoin จากทางฝั่งรายใหญ่จากทางฝั่งสถาบันต่างๆในตอนตอนนี้นะครับถ้าเราดูนะเห็นป่ะหนึ่งล้านสี่หมื่น Bitcoin พอดิบพอดีนะฮะในตอนตอนนี้นะครับซึ่งถ้าเราดูก็ถือว่าเทรนด์ในเรื่องของ ขาขึ้นเนี่ยในการเก็บ Bitcoin เนี่ย มันโอเคแหละนะช่วงที่ผ่านมามันออกข้างมาสักระยะหนึ่งแต่หมายถึงว่าตอนที่มันเป็นขาขึ้นเนี่ยโอ้โหราคา Bitcoin ก็พัมขึ้นมาอย่างที่เราเห็นกันนะครับนะจาก สี่หมื่น ขึ้นมาเป็น เจ็ดหมื่น ซึ่งตอนนี้มันออกข้างมาเป็นระยะเวลาแบบ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบวันแล้วนะฮะ หลังจากนี้จะเป็นเฟสสองได้หรือเปล่านะครับซึ่งผมก็ได้พูดไปในไลฟ์เมื่อคืนนี้เผื่อถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปดูก็สามารถที่เข้าไปดูกันได้นะครับแต่เทรนด์ในขณะนี้ก็เริ่มที่จะมีการกระเตื้องแล้วก็เริ่มที่จะมีการยก low หรือว่าอยากจะขึ้นแล้วในตอนตอนนี้นะครับถ้าเราดูก่อนนี้มันขึ้นมาโดยตลอดเนาะแล้วก็มีการพักตัวนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมากในการพักตัวอยู่แล้วนะฮะและตอนนี้ next leg up นะครับนะหรือว่าเฟสสองพัมกำลังจะมาหรือไม่นะครับทีนี้จะไปดูที่ฝั่ง altcoin กันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับในช่วง เอ่อ month to date นะหรือว่าในช่วงหนึ่งเดือนนี้นะครับเพราะว่าวันนี้วันที่ยี่สิบแปดแล้วนะก็ใกล้จะจบเดือนนี้แล้วนะครับนะกลุ่มไหนกันบ้างที่ perform ค่อนข้างดีนะครับ กลุ่มแรกเลยก็คือ Real World Asset นะครับนะ perform ดีมากๆ มาแรงที่ หนึ่ง ในตอนตอนนี้นะครับนะ Bitcoin สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Ethereum สามสิบเปอร์เซ็นต์ Ether ก็แรงนะ อย่าลืม Ether นะฮะ Ether ก็แรงนะครับนะรวมถึง Meme Coin อันนี้ก็ยังแรงอยู่นะครับ เป็นที่ สอง อันดับ สาม นี่เซอร์ไพรส์นะ เป็น DeFi นะครับนะ อันนี้คือในช่วงเดือนนี้นะ อันดับ สี่ คือเป็น Staking Service นะครับนะก็จะเป็นกลุ่ม Ethereum นั่นแหละ โอเค ก็ถือว่ากลุ่มนี้แล้วกันที่ที่กำลังคึกคักนะครับ แล้วก็กลุ่มที่ไม่คึกคักเลยนะ กลุ่มที่นิ่งมาก ๆ เลยก็คือกลุ่ม Data นะครับนะ หรือว่ากลุ่ม Celestia นะครับนะ แล้วก็ Dymension อะไรแบบนี้นะครับ เป็นในเรื่องของ Data Layer นะ รวมถึง Bitcoin Ecosystem นะครับนะ หรือว่ากลุ่มของ Stack นะครับนะ หรือว่าแอปพลิเคชันที่ build อยู่บน Bitcoin หรือว่าสร้างอยู่ใน Ecosystem ของ Bitcoin นั่นแหละนะครับนะ ก็ไม่ค่อยจะไปเท่าไหร่ เพราะว่าก่อนนี้ต้องต้องต้องยอมรับว่ามันขึ้นมาค่อนข้างแรงแล้วนะ มันจะมีการนิ่ง ๆ บ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็มีเรื่องอีกนะครับ Central Exchange เอ ไอ นะครับนะ ก็ถือว่า เอ ไอ เดือนนี้แห้งเลยนะครับนะ เพราะว่าในช่วงต้นปีขึ้นมาแรงก็ ไม่ใช่แปลว่า กลุ่มที่มันไม่ขึ้นเนี่ยในช่วงช่วงนี้แล้วมันจะไม่ขึ้นนะครับ คือไอ้กลุ่มที่มันขึ้นในช่วงนี้ ไอ้ก่อนอันนี้มันก็ยังไม่ค่อยขึ้น คือมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราเห็นแบบที่มันขึ้นมาแรงแบบนี้ แล้วมันจะขึ้นตลอดไป หรือว่าเราเห็นว่ามันจะลงอ่าเราเห็นว่ามันลงมาแรงแบบนี้ แล้วมันจะลงตลอดไปนะครับบางทีมันก็อาจจะอันไหนอันไหนที่ลงมันก็จะขึ้น อันไหนที่ขึ้น มันก็อาจจะลงก็ได้นะครับ ยังไงจับจ้องกราฟเอาไว้ให้ดีแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทนบล็อกเชนกันบ้างนะครับ ตอนนี้ ที วี แอล นะครับหรือว่าเม็ดเงินที่เข้าไปอยู่บนบล็อกเชนนี้ทะลุ สามร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่ายินดีด้วยแล้วกันนะสำหรับแฟนๆทนในตอนตอนนี้นะครับ ถือว่า parabolic move เลยนะ หรือว่าพัมขึ้นมา all time high แล้วในตอนนี้นะครับ ถือว่าสวยมากๆนะในเรื่องของเหรียญ นี้ที่เป็นกลุ่มของทาง Telegram นะครับนะ เพราะว่า Telegram รุ่นใหญ่มากๆอยู่แล้วนะฮะ เอออันนี้ก็ถือว่าพื้นฐานดีเหมือนกันนะสำหรับเหรียญเหรียญนี้นะครับ แล้วก็ มีมีในเรื่องของการพัม ที วี แอล ที่มันค่อนข้างเยอะเนี่ย หลังจากที่มีการเปิดตัวสำหรับอ่า Open Lead นะครับนะ ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นเอ่อ AirDrop นะครับนะให้เราได้ไปทำ task ต่างๆนะครับนะก็จะได้รับเหรียญ Toncoin นั่นแหละนะครับนะก็สามารถจะเข้าไปร่วมสนุก ร่วมกิจกรรมจากทางโปรเจกต์นี้กันได้นะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ของทางทนนั่นแหละนะเพื่อที่จะดึงเม็ดเงินต่างๆหลั่งไหลเข้าไปนะพูดกันง่ายๆนะฮะก็ถือว่าพอมีตัว Open Lead นี้ออกมานะครับนะก็ส่งผลให้เม็ดเงินหลั่งไหลเข้าไปนะครับนะซึ่งถ้าเราดูกราฟ ถ้าเราดูกราฟทนในตอนตอนนี้นะครับก็ถือว่าอาการเริ่มมีมาเหมือนกันนะ มีการย่อลงมานะครับของ Sto นะครับนะ Day นะ Time Frame Day ใหญ่ใช้ได้เลยนะ Day ตัวนี้ย่อยก low แล้วนะครับมีโอกาสเหมือนกันที่ตัวเนี้ยถ้าเราดู เอ็ม เอ ซี ดี Day เริ่มบีบตัวแล้วเป็นไปได้ไหมว่าถ้าบีบตัวแล้วมัน cross ขึ้นไปเนี่ย ก็คือเข้าสู่นะครับเพื่อนๆนะก็คือยก low นั่นแหละนะก็ถือว่ามีโอกาสจะไปเช่นเดียวกันนะครับนะถือว่าเราหล่อตั้งทรงแล้ว รอลุ้นนะฮะว่าจะไปได้จริงหรือเปล่าเพราะต้องยอมรับว่าตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้นอยู่แล้วนะครับนั้นสำหรับทนคอยนะ week เขียวนะครับนะแล้วก็ day เนี่ยเพิ่งที่จะแดงมาตั้งแต่ในช่วงวันที่หก หรือว่าช่วงต้นเดือนนี้เนี่ยแหละนะครับนะมันแดงอ่ามันเขียวมาเนาะมีสัญญาณซื้อปุ๊บแล้วราคาเนี่ยมันย่อลงมาค่อนข้างลึกนะครับ ก็ถือว่าถ้าซื้อตรงนี้ผมว่ามันก็เป็นโอกาสที่ stop loss เนี่ยค่อนข้างต่ำมากๆแล้วกันนะแต่ก็ทั้งนั้นคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับหากใครที่อยากจะดูในเรื่องของกราฟเอาคอยต่างๆในไลฟ์เมื่อคืนนี้ เอาคอยกราฟเพียบเลยนะฮะลองเข้าไปดูกันได้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่มีมกันบ้างนะครับนะอย่างกลุ่มมีมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Bonk Coq Pepe SHIB WEN WIF นะฮะโอ้โหช่วงนี้อาการพัมขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับนะในตอนตอนนี้นะครับแต่ก็ Bonk ที่เป็น โอ จี ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแบบ Dogecoin Shiba ยังยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นมีมใหม่ๆแล้วกันนะ Pepe Floki อะไรแบบนี้โอ้โหราคาพัมค่อนข้างใช้ได้เลยนะฮะซึ่งก็อาจจะเป็นผลพ่วงมาจาก GameStop ที่ทางฝั่งเยอรมันหรือเปล่านะครับเรียกได้ว่า GameStop ที่ทางเยอรมันพัมขึ้นมา สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆเมื่อคืนนี้นะครับนะก็ถือว่าพอหุ้นมีมพัมคริปโตมีมก็พัมเช่นเดียวกันนะครับนะแต่ก็โอเคฝั่งสหรัฐเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าเปิดตลาดออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับนะก็ยังไงต้องรอดูกันต่อไปแต่ก็ตอนนี้ที่ทางที่ทางเยอรมันเริ่มคึกคักแล้วนะครับนะไม่รู้ว่าทางฝั่งสหรัฐจะว่ายังไงนะครับตอนนี้ก็ถือว่าราคา อ่า จี เอ็ม อี นะครับนะลงมาปิด gap ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือ gap ด้านบนจะกลับขึ้นไปปิด gap ด้านบนหรือเปล่าซึ่งถ้ากลับขึ้นไปปิด gap ด้านบนอาจจะส่งผลให้กลุ่มมีม comeback กลับมาก็เป็นไปได้นะครับยังไงก็ต้องจับจ้องกันเอาไว้ให้ดีนะครับรวมถึงเห็นเหรียญเทอร์โบก็น่าน่าจะเป็นเหรียญมีมเนาะเทอร์โบน่าจะใช่นะดูจากดูดูจากหน้ามาแล้วนะครับน่าจะน่าจะเป็นมีมนะฮะโอ้โหพัมขึ้นมาอย่างรุนแรงเลยเพื่อนๆในตอนตอนนี้นะครับนะแล้วก็มี Dogwifhat นะฮะ WIF นั่นแหละเนาะซึ่งถือว่าในขณะนี้ WIF ก็มีสัญญาณเขียวมาเรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะก็ต้องรอดูนะว่าเบรกสามเหลี่ยมตรงนี้มาแล้วแล้วก็มีสัญญาณเขียว action zone มาแล้วจะไปต่อได้ยาวๆหรือเปล่านะครับก็ยังไงก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เหรียญเซนกันบ้างนะครับนะเป็นหนึ่งเหรียญที่คนถามมาค่อนข้างเยอะนะครับนะในไลฟ์เมื่อคืนนี้นะครับนะก็ถือว่าในขณะนี้ราคาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยกราฟหนึ่งชั่วโมงนะลงมา ค่อนข้าง ใช้ได้แล้วนะครับแต่ถามว่าลงมาลึก สวยมากเลยไหมก็จริงๆถ้าลงมามากกว่านี้จะสวยกว่านี้นะครับนะลงมา retest แนวที่มันเบรกขึ้นไปก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับนะแต่ก็ถ้าไม่ลงมาแค่นี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าเราดูวัดในเรื่องของ การย่อลงมาเนี่ยการพักตัวเนี่ยก็ถือว่าพักตัวลงมาค่อนข้างใช้ได้แล้วเหมือนกันนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะนะก็ถือว่าต้องรอดูนะครับนะว่าการพักตัวรอบนี้ ไปต่อหรือเปล่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราดู เอ็ม เอ ซี ดี หนึ่งชั่วโมงก็เริ่มมีการบีบตัวเล็กๆและในตอนตอนนี้นะครับนะก็ต้องรอลุ้นนะถ้าพี่ใหญ่ Bitcoin ตอนนี้อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน ถ้าไปทะลุ เจ็ดหมื่น ได้เหมือนเมื่อคืนนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้ Bitcoin ถ้าเราดูก็ถือว่าย่อลงมา retest แนวที่มันเบรกขึ้นไป เมื่อตอนช่วงสามทุ่มอยู่ในตอนตอนนี้นะครับเบรกขึ้นมาเนาะ pullback ย่อลงไปจะไปต่อหรือเปล่านะครับนะหรือว่าถ้า pullback ย่อลงมาแล้วไม่หลุดแนวแบบ หกหมื่นแปดพันสี่ร้อย เนี่ยผมว่ามีลุ้นนะที่จะไป all time high เลยนะครับแต่ถ้าหลุดแบบนี้ก็เซ็งๆนะแต่ผมคิดว่าถ้าไม่หลุดเนี่ย ก็มีโอกาสจะไปเช่นเดียวกันนะครับ โอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ จริงๆ เหรียญ altcoin ต่างๆ กราฟสวยค่อนข้างเยอะ ยังไงอย่าลืมเข้าไปดูในไลฟ์เมื่อคืนนี้กันได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียและก็เป็นประโยชน์กันนะครับ อย่างเช่นเคยนะว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ โอเค ถ้าใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Discord อย่าลืมเข้าไปดูในกลุ่ม Discord กันได้ หรือว่าถ้าใครอยากจะดูในเรื่องของเนื้อหาพิเศษก็เข้าไปดูในกลุ่ม Discord กันได้นะครับ เพียงวันละสิบห้าบาทเท่านั้น แต่ถ้าใครเป็นสายเทรดอยู่แล้ว อยากจะเข้าไปแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายก็สามารถดูในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ หากใครที่ต้องการเข้ากลุ่ม Discord เพื่อที่จะดูข้อมูลพิเศษต่างๆ สามารถกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอใน YouTube กันได้เลยนะครับ แล้วก็คลิกไปที่เนื้อหาพิเศษ กราฟพิเศษตรงนี้กันได้นะครับ ตกเฉลี่ยวันละ สิบห้า บาท เท่านั้นเองนะครับ หลังจากที่สมัครตรงนี้ไปปุ๊บ อย่าลืมนะครับ เข้าไปที่แถบ Community ตรงนี้เพื่อที่จะดูเนื้อหาต่างๆ ดูกราฟต่างๆ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาหรือว่ากราฟต่างๆที่สำคัญ เพราะว่าบางทีเราอาจจะลืมดูกันไปก็ได้นะครับ รวมถึงอย่าลืมเข้ามาในกลุ่ม Discord นะครับ Discord ในห้องแบ่งปันกราฟก็จะมีกราฟต่างๆ ใส่เอาไว้ให้นะครับ ซึ่งชื่อของเราเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปในกลุ่ม Discord จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงทันทีนะครับ หากยังไม่เปลี่ยนให้กดคลิกไปที่ติดปัญหาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดดูวิธีขั้นตอนการเชื่อมต่อ Discord กับ YouTube กันได้เลยนะครับ แล้วก็คนที่สมัครมาเกิน สอง ปีแล้วนะครับ อย่าลืมทักเข้ามาที่ ไลน์ แอท คริปโต ดอก เดี๋ยวผมจะส่งของรางวัลส่งแก้วที่ระลึกไปให้นะครับ